สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนทุกๆวันครับ เสร็จแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกาย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยกลับมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอยู่ที่บ้านครับ อ่าวันนี้ก็ใส่เป็นชุดพละนะครับ ก็จะมีเรียนเป็นวิชาพละครับ ช่วงนี้เรียนเป็นกีฬาครับ วันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีวิ่งหรือเปล่านะครับ เป็น สี่ร้อย เมตรนะครับ ก็วิ่ง อ่าชิวๆเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมก็ซ้อมวิ่งอยู่แล้วนะครับ พอไปวิ่งมันก็จะง่ายลงกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าวิ่งระยะที่มันสั้นลงนะครับ แค่ สี่ร้อย เมตรเองครับ วันนี้ก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ แล้วก็น่าจะมีการซ้อมสแตนด้วยนะครับ ของสีน้ำเงินครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงกีฬาสีนะครับ กีฬาสีก็น่าจะอีกไม่กี่วันนะครับ น่าจะสัปดาห์นี้นะครับ ตามที่ครูเขาพูดมานะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย